ยามกันต่อครับ เงียบกริบ เหยื่อยังยังนะครับ ใส่ทั้งเหยื่อจิ้งหรีดแล้วก็เหยื่อฮวกนะครับ ใส่หลายเหยื่อ เดี๋ยวถ้ามันถืกจั่งสิถ่ายนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็พามายามเบ็ดตอนเช้าๆ ครับ นี่ก็เริ่มกู้ได้สามหลังแล้วครับ เอาไปเบิ่งกันต่อครับ เหยื่อฮวกนะครับ เมื่อวานนี่ครับ มาตั้งแต่ก่อนสิแจ้งเลยนี่ นี่ติดให้ ติดให้เหี่ย เป็นดิ้นๆ ครับ เหยื่อเลยว่าติด ลองลุ้นครับลุ้น เป็นฮวกหรือปลาบุ เป็นดิ้นๆ ครับนี่ ลุ้นนะครับลุ้น มีโอกาสครับ มีโอกาสที่เป็นฮวกก็ได้ เป็นปลาก็ได้ แต่ว่าผมว่าเป็นปลาแหละ มันดิ้นไหม นี่ ถอดครับ ถอด ปลาครับ โอ้ ปลาขะแยง ปลากดบ่อน นี่ครับ ปลา น่าจะเป็นปลากด อันนี้เช้าแล้วนะครับ มายามเบ็ด เหยื่อปลาหมึกนะครับ เมื่อคืนก็ใส่เหยื่อเขียดไว้ นี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ปลาหมึกกับเขียด ครับ บรรยากาศริมห้วยนะครับ หม่องเก่าเลยครับ ไป ยามกันต่อ อันนี้ก็เหยื่อปลาหมึกนะครับ เหลือหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย อันนี้ดิ้นๆ ครับ มีไหม เบิ่งครับ เบิ่ง เหยื่อปลาหมึก เอา ว้าว นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ก็ตรงอยู่ครับ เหยื่อปลาหมึกนะครับ นี่ ปลาหมึกยังเหลืออยู่เลย ทดลองเหยื่อปลาหมึก ถือว่าเริ่มกินครับตัวหนึ่ง หมดแล้วครับ นี่นะครับ ปลาช่อนตัวน้อยๆ นี่ครับ ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ บรรยากาศ มีหวัง มีหวังครับ ยามหลังต่อไปเลยครับ ก็ได้ยินเสียงกบฮ้อง นี่ครับ หลังต่อไปของเรา ลุ้นไปนำกันครับ อู้ เหมือนติดครับ เหมือนฮอยติดครับ ยังบ่นี่ ยังบ่นี่ ยังบ่น้อ บ่ยัง บ่น่ายังครับ หลุด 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 อันนี้ใส่เหยื่อเขียดได้มั้ง เหลือติดอ่อน อันนู้นเหมือนติดครับ มีหญ้า มีหญ้า นี่ก็ไม่ติด อันนี้เหมือนรอยติดครับ เหลือแล้วมัน โอ้ ไม่น่าอยู่ครับ เสียดาย เสียดาย
ตอนฝั่งนี้ถืกบ่นะครับ ยังเหลือเหยื่ออีกนะครับ ฝั่งนี้ใส่ประมาณหกเจ็ดหลังนะ เหยื่อเขียดกับเหยื่อปลาหมึกนะครับ
Summer.